สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้างเฉยๆ วันนี้ลุงช้างเฉยๆนะครับ มาถ่ายถ่ายขั้นตอนการอบฟางนะครับ อบฟางไก่อบฟาง ก็ วันนี้เป็นงานเลี้ยงรุ่นนะเลี้ยงรุ่น พลตำรวจนะครับพลตำรวจ เราเป็นตำรวจกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ร้อยยี่สิบสี่นะครับ ก็หลายปีมาแล้วนะครับ สมัยนั้น ตำรวจพลตำรวจนะเงินเดือน หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะ หนึ่งพันแปดสิบ บาท นะครับ จะเกษียณกันแล้วอีกสองปีเกษียณแล้วนะครับ ก็เป็นงานเลี้ยงรุ่นฮะพอดีเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันก็เป็นเป็นเพื่อนแล้วก็ มันมันไม่หายครับมันเป็นเพื่อนกันตลอดนะครับ ก็เลี้ยงรุ่นนะครับ ปีละหนเจอกันอ่าปีนี้เขามาจัดที่สระบุรี ก็เลยสั่ง ไก่อบฟางไปให้เพื่อนนะครับ สิบตัวนะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน อ่าน้องเขาคลุกเครื่องนะครับ นี่ขนาด ยังไม่สุกนะ กลิ่นหอมโชยมาข้างนอก กลิ่นที่หอมในเสก ที่เสร็จแล้วหรือว่าอยู่ในในปี๊บเนี่ย
เอ่อ
แล้วได้กลิ่นนะเนี่ย
ที่อยู่ในปี๊บก็มีแล้วก็ที่อยู่ที่เสร็จแล้วก็มีครับ
เออมันโชยมาแตะจมูกนะ ก็
ก็ที่อยู่ในถังนู้นก็มี
พอดีผมมาไม่ทันอ่าจริงๆจะถ่ายตั้งแต่ขั้นตอนการคลุกเครื่อง อ่าแต่แต่ น้องเขาหาไก่บ้านมาสิบตัวนะครับ ก็ กระบวนการขั้นตอนหมักเครื่องไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็สิบตัวก็เริ่มอ่าอบตั้งแต่ สิบโมงเช้าอ่าตั้งเก้าโมงแล้วนะเสกนะ
ครับ
อันนี้ล็อตสุดท้ายแล้วพอวันดีมันรับไม่ทันก็ เดี๋ยวจะจะให้ดูตอนเปิดปี๊บออกมานะครับ อ่าก็อยู่ที่แก่งคอยแก่งคอยสระบุรีนะครับ อ่า น้องก็รับเป็นอาชีพเสริมด้วยนะครับวันวันหยุดนะฮะ จริงๆก็ทำราชการนะวันหยุดก็เป็นอาชีพเสริมนะฮะ เขาเคยทำไปให้ทานก็รสชาติดีรสชาติดี น้ำจิ้มก็เด็ดมากน้ำจิ้มเด็ดมากนะครับ น้ำจิ้มเด็ดมาก ไก่ก็ตัวไก่บ้านก็อร่อยอยู่แล้วนะครับเจอน้ำจิ้มเด็ดนะฮะน้ำจิ้มเด็ด มันก็สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลย ก็วันนี้ ทำมาสิบตัวนะเอาไปเลี้ยงเลี้ยงรุ่นนะเลี้ยงรุ่น นะครับ เสกสัมภาษณ์
ครับ
ระยะเวลาในการอบ นะครับเอาแต่เริ่มต้นเลยหมักทำไก่ไว้แล้วหมักยังไง
ทำไก่ไว้แล้วก็จะหมักเครื่องครับก็จะเป็นเครื่อง ก็จะมีตะไคร้ พริกไทยนะครับตะไคร้พริกไทยซอสน้ำมันหอย
อ่า
นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับแต่เราอาศัยว่าเครื่องเราจะถึงหน่อย
อืม
เครื่องเยอะครับ เราไม่หวงเครื่องครับ
อ่า
เครื่องพวกนี้พริกไทยก็จะ เน้นที่ว่าพริกไทยดีหน่อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการหมักก็คือเราจะหมักใช้เวลาหมักนานหน่อย
หมักนานอืม
นะครับ เพื่อให้
มันเข้าเข้าถึงเนื้อ
น้ำมันเข้าถึงเนื้อครับ
อ่า
แล้วก็วิธีการ แล้วอยู่ที่การคัดไก่ด้วยนะครับคือไก่บางที มันไม่ใช่ไก่บ้านจริงๆอ่ะมันเป็นไก่สามสายอย่างเงี้ยครับเวลาอบมาแล้วมันจะไม่อร่อย
อ่า
เราต้องไปคัดซื้อจากชาวบ้านที่ว่าเป็นไก่พันธุ์สายพันธุ์ไก่บ้านๆจริงๆ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันจะมีไก่แบบ ไก่สามสายพันธุ์ที่ว่าเขาเลี้ยงเน้นเพื่อให้โตเร็วขายได้
อ่าอ่า
ขายได้เร็วอย่างเงี้ยเนื้อมันจะไม่อร่อยเนื้อมันจะไม่แน่นนะครับ นะครับก็เป็นเคล็ดลับนิดนิดหน่อย
อ่าพอพอคลุกเสร็จพอกระบวนการการทำทำตรงนี้ปิ๊บปิ๊บตรงเนี้ย เราเคยกินสมัยก่อนเขาทำแล้วมันปิ๊บมันรั่วแล้วมันควันเข้าแล้วมันมันจะขม
ใช่ครับที่รั่วมันควันจะมันควันจะเข้านะครับ
อ่า
คือเราก็จะ
ปิ๊บต้องต้องดีนะมีมีดินเหนียวแปะโปะข้างล่างไหมไม่ให้เข้า
ครับ เราจะปิดครับข้างล่างเราจะใช้ดินปิดปิดปิดขอบด้านล่าง
อ่า
ครับเพื่อไม่ให้ควันเข้าไปด้านล่างได้นะครับ
ถ้าเข้าแล้วไม่ไม่อร่อยเลย
มันจะเหม็นครับ
มันมันจะเหม็น
มันจะเหม็นกลิ่นควัน
อ่าแล้วระยะเวลาการอบ
ระยะเวลาการอบก็ ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นการอบเนี่ยสามสิบห้านาทีแต่เราจะเติมเชื้อไฟเนี่ยเติมไฟเติมฟางเนี่ยแค่ประมาณสามสิบนาที
เติมน้อยๆเนาะ
เติมทีละน้อยๆครับประมาณนี้แหละครับ
อ่าประมาณนี้นะเพราะถ้าถ้าเยอะมันมัน
มันจะไหม้
ร้อนมากก็ไหม้มันจะสุกไม่ถึง อ่าเติมน้อยๆ
เราจะเติมไฟเติมฟางประมาณสามสิบนาทีแล้วก็เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายคือปล่อยให้มันระอุ
สามสิบนาที ให้ละอุนะ
แล้วเราก็ค่อยเปิดออกมา
อ่า ก็ถ้ามือใหม่ก็ต้องจับเวลานะครับแต่ถ้าอย่างเสกเขา เชี่ยวชาญแล้วเขาก็กะกะเวลาได้อยู่นะครับ ก็อร่อยอร่อยจริงฮะเจ้านี้อร่อยจริงนะครับแล้วก็น้องเขา อ่า เสาร์อาทิตย์นะฮะหารายได้นะครับทำราชการนะครับเราก็ไม่นิ่งดูดายก็ช่วยกันก็ช่วยกันตัวเท่าไหร่น้องถ้าคนก็จะสั่ง
มันจะมีสองไซส์นะครับคือไซส์เล็กก็จะสามร้อยห้าสิบ
อ่า
แต่ไซส์ใหญ่ก็จะสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อ่าเดี๋ยวสี่ร้อยอ่าอ่าเราจะอยู่ในโซนสระบุรีนะครับถ้าท่านไหนสะดวกอยากทานแกล้มแกล้มกับ
ตีละสี่ร้อยนะครับ
แกล้มกับอ่าเหล้าก็ได้นะอ่าของไก่บ้านมันอร่อยอยู่แล้วนะครับ ตีตัวสี่ร้อยโซนนี้เราก็วิ่งส่งได้แต่ถ้าไกลๆก็ อ่าก็ ไม่ได้เนาะ
ไกลไกลไกลๆออกค่าส่งเลยแล้ว
ไกลๆก็ทำกินเอง เออนะครับ เบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
สี่เจ็ดหกแปดครับ
สี่เจ็ดหกแปด
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองสี่เจ็ดหกแปดนะฮะ เน้นนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ต้องโทรมาก่อนนะครับ ว่าเสาร์อาทิตย์ไหน ว่างบางทีก็ต้องอ่าพอดีน้องก็ ทำวัวทำเลี้ยงวัวด้วยนะมีวัวอยู่ มันสิบตัวก็ต้องนะวันบางทีก็มีธุระนะต้องโทรโทรประสานก่อน
แล้วก็ไก่มันหายากด้วย
แต่ ไก่มันหายากฮะแต่ก็ต้องบอกว่าให้ให้พอคุ้มค่าน้ำมันที่จะไปส่งถ้าโซนนี้เนาะ
ครับ
อ่าต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเขาออกจากปี๊บเสียใกล้จะยกยัง
ใช่แล้วครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องตัดคลิปนะไม่ต้องต่อ เดี๋ยวรอดูน้องจะยกออกว่าดูว่าสวย สวยเด็ดแค่ไหนนะครับ สีสัน นะครับ เทคนิคนะฮะไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับถ้าควันเข้าก็ขมเลยไม่อร่อยเลยนะครับ วันนี้เอาไปให้เพื่อนนะครับเพื่อน เพื่อนตำรวจนะครับ เพื่อนตำรวจเอาของดีให้ให้กินเลย นะครับ เลี้ยงรุ่นนะครับ เลี้ยงรุ่น เป็นเพื่อนกันแล้วมันไม่หายนะมันเป็นไปตลอดเลย <laughs> ปีละครั้งปีละครั้งนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะยกแล้วก็เราจะเห็นแล้วว่า มีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมเสก
มีครับ
ลูกค้าไหนสั่งก็มีน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มก็เด็ดนะน้ำจิ้มก็เด็ด ไม่ต้องจิ้มก็ได้คลุกเครื่องก็แซ่บแล้ว เออมันเจอเจองูเปล่า
ไม่น่าจะใช่
ป่าเยอะแต่นี้ โอ้โห โอ้โหท่านเอ้ย กำลังสวยสดงดงาม
ครับถ้ากินร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อยครับ
นี่นะครับนี่นะครับไก่อบฟาง เขาเอาขวดโอ้โอ้แต่น้ำน้ำถ้าเอาเอานั่นรองก็มันก็แห้งเนาะ
ใช่ครับมันก็จะมันแห้ง
อืม นี่คลุกเครื่อง
อาศัยเราทำน้ำจิ้มอร่อยเอาครับ
อืม
แล้วเพราะว่ามันซึมอยู่ในตัวแล้วมันก็อร่อย เอาถาด
นี่นะครับเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง <laughs> สุกแน่นอนอย่างนี้สุกแน่นอน สีสัน สีสันนะครับสุดยอด แช่ตู้เย็นไว้ได้สักวันสองวันเหมือนกันเนาะ
ได้ครับ
ไม่บูดหรอก
ไม่หมดแล้วครับเอาไว้เวฟกินได้ครับ
หอมเครื่อง ถึงเครื่องเลยมีกลืนมีตับให้ด้วย
มีครับ
ไหนขอดูหน่อย <laughs> เออเฮ้อ สนใจนะครับอย่าลืมนะครับ อะไรนะเสก เสกไก่อบฟาง
ครับ
แก่งคอยละลีนะครับแก่งคอยละลี สุดยอดอ่ะยกโป้งหน่อยสิเสก ครับฝากอีกคลิปหนึ่งครับสนใจก็สั่งมาเลยนะครับ <laughs> มีเบอร์โทรให้แล้ว ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ